สวัสดีครับ หลังจากฝนตกลงมาครับสองมือซ้อนเลย มาเมืองกาครับกาอาทิตย์ที่สาม อีกอาทิตย์หนึ่งกับครบเดือนครับก็คาดว่าสิได้พอดำ เขา อาทิตย์ว่างหันได้มาสูบน้ำใส่ครับพี่น้องพอฝนทิ้งช่วง กาข้าวหอมมะลิ ลอยหาเขาใหญ่ครับ ตอนนี้ก็ สูง สูงได้ระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าก็ยังบ่ทันพอหลกครับเพิ่งเอา ปุ๋ยเอาหยังมาใส่ ฝนตก ตกกาไว้แถวดำ ชุ่มชื้นขึ้นมาครับ บักพร้าว บักม่วงกล้วยบักแตงโมบักอื้อยางหน้าประดูไผ่กิมซุ่งครับนี่ ไอ้บักกะท่อน ต้นไผ่ย่อม ปลูกไว้ ข้างคันหน้านี่ครับนี่ว่าจะเอายางหน้ามาลงแถวนี่ครับ ประมาณแปดต้นซื้อมาแล้วยางหน้าใส่เชื้อเห็ด ใส่เชื้อเห็ดไปที่นี่ก็เอาเห็ดที่ หมักไว้น้ำ นี่ครับกา คิดว่าจะเห็นเป็น คันแท้นี่ไปแต่มีแนวอยู่แนวกินมีต้นไม้มีหอมไม้มีดอกไม้มีผลไม้รากไม้ มีมันมีบักอื้อบักแตง ตรงนี้ก็สิเป็น หม่องดำหน้า ไปแต่เห็ดพันเขาครับพี่น้อง นี่ก็สิเป็นต้นพะยอมครับเกิดอยู่ในไหหน้าเลยบ่อยากเอาออกครับเสียดายนี่ ปีหน้าก็ว่าที่ถม มา ใส่เงานี่ไว้ครับ ตรงนี้ก็สิมีเฟี้ยงหมัก เฟี้ยงหมักว่าจะเอาเชื้อเห็ดมาลง ไปแต่กินเห็ดฟางน้ำ หลังจากฝ่าฝน ทิ้งช่วงไป เกือบสองอาทิตย์ อาทิตย์นี้ก็ได้ได้ฝนมาอันนี้ก็จะเป็น บักพร้าวกะทิครับพี่น้อง พร้าวกะทิเห็นว่าแพงหน่วยละสองร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็นมัน มันในเทศ ดอกแดงๆครับนี่บักอื้อนี่ครับบักอื้อกำลังเกิด อื้อบักแตงโมมันมันแจวก็มี ข้างหน้าที่มาปลูกไว้ ไปเมืองมันก่อนนะครับพี่น้อง นี่ก็เมือง มุมกว้างของ กล้าเขา มัน ก็เริ่มแล้วครับเริ่มแทง ยอดขึ้นมาแล้วพี่น้อง นี่มันม่วงอันนี้ก็มันออกสีเอซากุระ มันอยู่มันหวานครับเป็นแถว ปลูกไว้โน่นเลยนี่ ครับพี่น้องสำหรับมื้อนี้ก็ เอาบรรยากาศให้พี่น้องเมืองซ้ำนี้ครับ ด้านหน้าก็เป็นถนนดำลัวข้าบอยครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ